สวัสดีครับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะครับ เมื่อคุณมาเจอคลิปนี้แล้วลองมาดูกันว่าครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ในดวงของคุณนะครับ ในพลังงานของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีกุมนะครับ ก็ลองมาดูกันเป็นแนวทางเป็นการ guideline นะครับ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ คุณก็อาจจะถูกดึงดูดนะครับ ให้มารับพลังงานดีๆก็ฝากแชร์ฝากไลค์กดติดตามนะครับ เพจไว้ด้วยนะครับ ช่องไว้ด้วยนะครับ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมครึ่งปีหลังนะครับ ของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไร Gemini นะครับ พลังงานของราศีเมถุนนะครับ Eclipse in Gemini นะครับ Negotiation Ready to challenges and, uh, as a new path to open นะครับ ในไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าเส้นทางเนาะ ทางเลือก ตัวเลือก หรือการตัดสินใจ หรือการคิดนะครับ ที่จะพาตัวเองไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือหนทางใหม่ๆ มันอาจจะเป็นงาน มันอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปเติบโตนะครับ ในอาชีพ ในชีวิตของคุณ ใน ในสถานที่อื่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นการวางแผนการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับ ในครึ่งปีหลังนี้นะครับ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเกิดขึ้นมา หรือการนำทางนะครับ จากไอเดียของคุณ แล้วก็มี Gemini อีกแล้วนะครับ คุณได้การตัดสินใจอีกแล้วครับ Indecision Should I stay or go ครับ อืม มันเหมือนกับว่า โอเคแหละ ด้วยความที่ชาวราศีกุม คุณอยู่ในธาตุลมเนาะ พลังงานของความคิด พลังงานของเหตุและผลนะครับ การคิดมาก การกังวลนะครับ อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันส่งผลต่อตัวคุณ ดังนั้นเนี่ย หลายๆคนใน ในครึ่งปีหลังมันอาจจะมีหนทางใหม่หรือแนวทางใหม่เกิดขึ้นมากับชาวลัคนาราศีกุมก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติม เนี่ยครับ Aquarius นะครับ พลังงานของราศีกุมหมายเลขสิบเอ็ด Opportunity ครับ Readiness for Change โอเค ในไพ่สามใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหมดเลยนะครับ นั่นแสดงว่าชาวราศีกุมนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ดีที่หนทางบางอย่างเปิดออก จักรวาลมอบเส้นทางบางอย่างให้กับคุณที่คุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับว่าชีวิตใหม่เปิดออก โอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามา แต่มันคือการที่คุณพาตัวเองไปสู่โอกาสนั้นด้วยครับ ชาวลัคนาราศีกุมครึ่งปีหลังนี้นะครับ Relax ครับ แล้วก็เป็นไพ่ New Moon in Cancer ครับ คือ Relax ผ่อนคลาย เวลาที่คุณต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างหรือหนทางบางอย่างแน่นอนมันมาพร้อมกับความกังวลเนาะ มันมาพร้อมกับการคิดมาก ความเครียดว่าจะดีหรือไม่ดี จะเอายังไงดี จะไปหรือไม่ไป จะอะไรยังไงต่างๆนะครับ มันมีความคิดมากเกิดขึ้นมา ไพ่ Relax ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าอยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่มาเจอคลิปนี้คือคุณผ่อนคลาย คือคุณสบาย มันเหมือนกับว่าคุณแค่ต้องมีมุมมองที่ดีอะครับ ต่อชีวิตของตัวคุณ หรือมองในด้านที่ดีนะครับ พูดสื่อสารในด้านที่ดีอะครับ ต่อตัวคุณเองนะครับ มันมีอะไรต่างๆที่มันเป็นบททดสอบ ใหม่ๆเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณ สามารถเชื่อใจในศักยภาพในตัวเองได้ คุณก็สามารถที่จะเติบโตนะครับได้ คุณจะค้นพบเส้นทางที่คุณได้อยู่ในเส้นทางที่ดีขึ้นน่ะ จริงๆแล้วไพ่การเลือกขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าคุณเลือกหรือไม่เลือกก็ตาม มันก็คือการเลือกอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร มันคือการเปิดออกของหนทางใหม่ เส้นทางใหม่ให้กับคุณ ดังนั้นคุณแค่ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า กังวล คิดมาก อยากให้คุณอะ มาคุยกับตัวเองใส่พลังงานบวกอะครับ ให้กับตัวคุณเยอะๆนะครับ ผมรู้สึกว่าในครึ่งปีหลังเนี่ย อะไรดีๆมันกำลังรอคุณอยู่นะ มันกำลังเปิดออก นะครับ ให้คุณแล้ว อืม แล้วก็ผมรู้สึกว่าบางคนเนี่ย ถ้าคุณทำงานใน ในโลกออนไลน์ หรือในสื่อออนไลน์ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็คือการ การโฆษณาตัวเองมากขึ้นนะครับ การทำ product สินค้าอะไรต่างๆเหล่านี้มากขึ้น ทำการตลาดมากขึ้นนะครับ หรือ คุณนะครับ เป็นชาวธาตุลมเนาะ ดังนั้น ทักษะ skill การสื่อสารของคุณอ่ะดีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะสร้างอะไรดีๆเข้ามาให้กับคุณได้ด้วยนะครับ คุณอาจจะทำ อ่า เขาเรียกว่า ในเรื่องของงานก็อาจจะเป็นการแบบเขียนแผนงานนะครับ เขียนโปรเจกต์ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องราวของการเซ็นสัญญาใหม่ๆก็ได้นะครับ หรือได้เริ่มงานใหม่อะไรแบบนี้ที่ทำให้คุณเติบโตมากขึ้น หรือคุณเห็นสัญญาณที่ดีของชีวิตของคุณมากขึ้น มันคือช่วงเวลาของการทำงานใหม่ครับ หรือบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆที่พร้อมรอให้คุณอยู่ หรือตัวคุณพร้อมสำหรับสิ่งดีๆ หรือพาตัวเองไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ มันคือเนี่ยไพ่ ไพ่สามใบเนี่ย การเปลี่ยนแปลงสำหรับผมมันคือ good time อะครับ คือช่วงเวลาที่ดีที่แบบ จิตวิญญาณของคุณหรืออะไรบางอย่างนำทางคุณให้ไปเจอกับอะไรดีๆอะครับ ที่มันรอคุณอยู่นั่นเองที่จักรวาลอาจจะวางแผนให้กับคุณนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเวลาที่คุณต้องตัดสินใจเนาะ relax ครับ relax ลองมองในด้านที่ดี ลองหามุมมองที่ดีของสิ่งสิ่งนั้นดูนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ครึ่งปีหลังครับจะเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Swords ครับ อืม Ten of Swords Ace of Wands ครับ Seven of Coins เจ็ดเหรียญ โอ้ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความคิดมากนะครับ แปด เก้า สิบ เลย ดาบด้วย แปด เก้า สิบ ดาบ คุณกังวลครับ ณ ตอนนี้พลังงานของคุณอาจจะอยู่ใน การตัดสินใจยากๆ แต่ไพ่สิบดาบขึ้นมามันคือการ transformation มันคือการเปลี่ยนแปลง จริงๆเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คุณคิดเยอะ คุณคิดมาก คุณกังวลไปหมด คุณคิดเบ็ดเสร็จ แต่เป็นการคิดเบ็ดเสร็จแบบ กักขังตัวเองไว้ในความทุกข์อะครับ ทำไมไพ่รีแลกซ์ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าคุณมีจินตนาการอะ แต่ คุณไม่ได้เอาออกมาใช้ เพราะว่า คุณอาจจะมีความคิด ที่มันขึ้นมาในในหัวของคุณ แต่มันเป็นความคิดที่จำกัดคุณไว้ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีการเลือก เกิดขึ้นมาเนาะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือก สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือก มันก็คือการเลือก ดังนั้นเนี่ย ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์เนาะ อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอึดอัด มันไม่ได้อิสระ อาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่า เออ มัน มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ดีนะครับ หรือคุณสามารถทำมันได้ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเป็นการที่แบบ เฮ้ย เรามาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ Product หรือตัวเรานะครับ ถ้าคุณไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงงานได้เนาะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงงานได้ ฉันรู้สึกว่า เออ มันมีอะไรที่ดีกว่ารออยู่อะ มันก็คือการพาตัวเองไปสู่โอกาส บางครั้งโอกาสมันไม่ได้เข้ามาเนาะ ดังนั้นเราอาจจะต้องพาตัวเองไปสู่โอกาส ถามว่าในครึ่งปีหลังนะครับ แปดเหรียญเนี่ยกับเจ็ด อ่า แปดไม้นะครับ กับเจ็ดเหรียญเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีสิ่งดีๆที่คุณรออยู่อะ คือคุณรออะไรบางอย่างอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นการที่คุณนั่งรอ ในกฎแรงดึงดูด โอเค เราใช้ manifestation เราใช้จินตนาการ เราใช้ความรู้สึก แต่เราไม่ได้นั่งรอ เรากระทำหรือ take action ให้ ให้สอดคล้องกับ กับสิ่ง สิ่งนั้นด้วย เช่น ฉัน manifest ที่จะไปทำงานต่างประเทศ แต่คุณไม่ทำอะไรเลย คุณไม่เตรียมตัว คุณไม่ทำวีซ่า คุณไม่ ไม่หา หรือไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้เตรียมแผนว่าเฮ้ยคุณจะไปประเทศไหนมันต้องใช้อะไรบ้างครับคุณอาจจะต้องแบบ ศึกษาตรงนั้นหรือพาตัวเองไปซึมซับกับสิ่งนั้นบางคน อยากจะประกอบธุรกิจของตัวเอง อยากจะมีเงินมากขึ้นแต่คุณยังทำเท่าเดิมอะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เนาะถ้าคุณอยากจะมีเงินมากขึ้นแน่นอนว่าช่องทางรายได้ มันอาจจะต้องมีมากขึ้นอะไรแบบนั้นถามว่าในครึ่งปีหลังนะครับดวงของคุณเป็นอย่างไรต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอะไรที่อึดอัดใจแล้วคุณยังไม่ได้เปลี่ยน คุณจะเจอบททดสอบหนักมากๆครับที่ให้เกิดการ transformation ไพ่สิบดาบคือการ transformation อย่างแท้จริงเพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะไม่ได้รับอะไรดีๆเลยนะครับ King of Swords เนี่ยพลังงานของคุณเลยนะครับธาตุลม อ่า Knight of Swords เนาะ เนี่ยไพ่ดาบไพ่ลมไพ่ความคิดไพ่คิดมากคือถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณเป็นไอเดียดีๆเป็นความคิดที่ support ความเชื่อคุณในด้านที่ดีชีวิตของคุณติดจรวดและเติบโตมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่คนที่มาเจอคลิปนี้คุณอาจจะกำลังฝึก ที่จะมองโลกในมุมมองแง่บวกการมองโลกในแง่บวกหรือการมองโลก positive อะมันไม่ได้เป็นการมองแบบโลกสวยอะแต่เป็นการมองแบบยอมรับว่าเออตอนนี้ฉันเจอสถานการณ์นี้อยู่นะแต่ฉันเชื่อว่า มันจะผ่านไปได้หรือตอนนี้ฉันเจอปัญหานี้อยู่แต่ฉันเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาได้ หรือสถานการณ์อะไรต่างๆก็ตามที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณแต่คุณรู้ว่าเออเดี๋ยวมันก็จะได้ดั่งใจเดี๋ยวมันก็จะมีสถานการณ์ที่ดีกว่า นะครับเข้ามา คุณมีไอเดียที่จะต่อยอดอาชีพของคุณอยู่คุณมีไอเดียที่จะ สำเร็จในเรื่องงานอยู่ต้องบอกว่าในครึ่งปีหลังถ้าคุณอยู่ในพลังงานของความเครียด กังวลคิดเยอะคิดมาก คือ ใช้หัวคิดหรือใช้ตรรกะคิดจนเกินไปอ่ะ มันอาจจะ ทำให้คุณมีปัญหาต่อสุขภาพได้ mental health สุขภาพจิต ตรงเนี้ย หรือบางคนนะครับสามดาบมาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่แล้วนะครับอยู่ในสถานการณ์แบบจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือเลิกหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นมันคือสัญญาณที่คุณต้องหันกลับมารักตัวเองแล้ว มันเป็นพลังงานของแบบ การทำร้ายตัวเองการไม่เห็นคุณค่าตัวเองการบางทีคุณใช้ความรักไปผูกกับคนอื่นจนเกินไป โดยใช้คำว่าฉันรักเขาอ่ะฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่ใช่เลยครับคนที่ควรรักตัวเองมากที่สุดก็คือตัวคุณเอง อืม เนี่ยไพ่ขึ้นมา relax ทำไมไพ่ relax ขึ้นมาผมรู้สึกเลยนะครับว่าพลังงานของไพ่มันดูเครียดเนี่ย เครียดเรื่องงาน ใช้ไอเดียเยอะคิดเยอะคิดมากจนเกินไปอะครับ บางทีเราคิดเยอะอะแต่มันไม่ได้อะไรเลย หรือบางทีเราคิดไปก่อน บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบ คิดไปก่อนน่ะ เรื่องมันยังไม่ได้เกิดเลย แต่คิดไปในทางที่ไม่ดีก่อนน่ะ อย่างที่บอกว่ากฎแรงดึงดูดทำงานกับความคิดทำงานกับความรู้สึก ดังนั้นคุณต้องตามทันความคิดของตัวคุณให้ได้ เมื่อไรก็ตามที่คุณมีความคิดลบๆ ความคิดแย่ๆขึ้นมาครับ คุณต้องจับความคิดให้ทันแล้วก็เปลี่ยนมันเป็นความคิดในเชิงของ สร้างสรรค์หรือเปิดไอเดียใหม่ๆให้กับคุณ มีไพ่ Ten of Coins ขึ้นมาสิบดาบนะครับ ใต้สำรับ แล้วก็มีไพ่ห้า อ่า ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา บางคนมีความกังวลเนาะ กังวลเรื่อง เรื่องหนี้สินหรือเรื่องอะไรก็ตาม แต่อย่าลืมนะครับ หนี้สินมันเกิดจากตัวเราเนาะ มันไม่ได้เป็นกรรมในอดีตชาติละ มันเกิดจากกรรมปัจจุบันที่คุณ สร้างขึ้นมา สร้างหนี้ขึ้นมาด้วยอะไรก็ตามนะครับ ด้วยความอยากได้เกินตัวหรืออะไรแบบเนี้ย ในครึ่งปีหลังเนี้ยสถานการณ์การเงินของคุณจะ จะดีขึ้น ถึงแม้ว่ามันมีไพ่ดาบขึ้นมาเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณใช้ความคิดจดจ่อกับความขาดแคลนของเงิน เวลาจ่ายเงินไปฉันแบบเฮ้ยฉันกลัวเงินหมด ฉันไม่กล้าซื้อสิ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงิน ฉันไม่กล้าไปเที่ยว ฉันไม่กล้าลงทุนในตัวเอง ฉันไม่กล้าแบบ ไม่กล้าใช้เงินเพื่อเติมความสุขอะไรบางอย่างที่เงินสามารถซื้อได้ ต้องบอกว่าความสุข เงินสามารถซื้อได้มีและความสุขที่เงินไม่สามารถซื้อได้ก็มีนั่นคืออะไร ความสงบภายในเงินซื้อไม่ได้นะครับ ความสงบภายในมันคือสมาธิมันคือความสบายใจมันคือการที่เราต้องกลับเข้ามาสู่ภายใน แต่ถ้าคุณยังเป็นมนุษย์เนาะใช้ชีวิตทางโลกอยู่ไขว่คว้าความสำเร็จความสุขต้องการ เงินอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือต้องการแบบคุณภาพชีวิตที่ดีเงินคือ ซื้อความสุขให้คุณได้ ถ้าคุณมีความเชื่อว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ถ้าคุณมีความเชื่อว่า ฉันมีแค่เงินพอเพียงก็พอแล้ว คุณก็จะได้เงินตามความเชื่อของคุณนะ แต่ถ้าคุณจะพอเพียงแต่คุณภาพชีวิตของคุณไม่ดีขึ้น ดังนั้นการพอเพียงสำหรับคุณมันอาจจะยังไม่ใช่ มันอาจจะดูแบบคัดค้านนะ แต่สำหรับผมผมมองว่า เออ ถ้าเราพอเพียง แต่คุณภาพชีวิตของเรายังไม่ดีเลย เรายังแบบไม่ได้มีเงินมากพอที่จะซื้อคุณภาพของสุขภาพร่างกายของเราได้ การรักษาบริการที่ดีได้ หรืออะไรต่างๆเหล่านั้น คุณยังพอเพียงไม่ได้ แต่คุณอาจจะกลับมาปรับที่ภายในของคุณ การพอเพียงมันดีไหม มันดีนะครับ ถ้าคุณ มีเงินเหลือ ดังนั้นเนี่ย ในครึ่งปีหลัง สำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมผมรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่สำหรับคุณเหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นการตัดสินใจการลงทุน การลงทุนของคุณมันต้องเป็นการลงทุนในในอะไรที่มันให้ผลตอบแทนได้ได้ดอกเบี้ยที่สูง ไม่ใช่เป็นการลงทุนที่แบบอาจจะได้เงินมาเร็วแต่ถูก โกงถูกหลอกอะไรแบบเนี้ย ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง ผมรู้สึกว่าสำหรับราศีกุมลัคนากุมในครึ่งปีหลังเนี่ย มันคือ มันคือการกลับเข้ามาสำรวจความคิดของตัวเองเหมือนกัน ถามว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นไหม มันมีความสำเร็จ เกิดขึ้นมาจากการเลือกตัดสินใจของคุณนั่นเองนะครับ สิ่งที่คุณเฝ้ารออยู่ คุณจะได้ไหม คุณจะได้ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณโฟกัสจดจ่อมากที่สุด คุณจะได้ในสิ่งที่คุณรู้สึกถึงมันมากที่สุด และอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ของคุณอ่ะ มันจะออกไปนะครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวเลยครับ การที่บางอย่างที่มันไม่ใช่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามงาน ที่คุณอาจจะแบบต้องเปลี่ยนงาน อยากให้คุณเชื่อเสมอว่ามันมีงานที่ดีรองรับอยู่ มันมีคนที่ดีรองรับคุณอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ครึ่งปีหลังนะครับ ลัคนากุม การเรียนรู้ครับ ลงทุนในตัวเอง เรียนรู้เติบโตนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเลยคือ การเรียนนะครับ ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น คุณต้องเรียนในเรื่องราวของเสริมในเรื่องราวของการเงินการลงทุน ตรงเนี้ย การบริหารจัดการหนี้ ตรงเนี้ย เรียนรู้เรื่อง เรื่องหุ้นอะไรแบบเนี้ย หรืออีกอย่างหนึ่งในครึ่งปีหลังถ้าคุณอยากจะ มีช่องทางรายได้ให้มันมาหลากหลายช่องทาง คือคุณต้องพาตัวเองลงไปเรียนรู้ หรือลงมือทำ เพื่อให้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับ มันเป็นครึ่งปีหลังของการเรียนรู้และการเติบโตของคุณเนี่ยอำนาจนะครับ ไพ่ของ The Emperor อำนาจชื่อเสียง ต้องบอกว่าถ้าคุณมีไอเดียเนาะไอเดียอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันดีต่อชีวิตของคุณ มันดีต่อคุณภาพชีวิตของคุณ คุณ take action มันได้เลยนะครับ เชื่อในในทักษะใน skill ที่คุณมีนั่นแหละครับ แล้วก็ให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำ ครึ่งปีหลังนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ anxiety ครับเนี่ยมันก็มีความกังวลใจขึ้นมาอีก สิ่งสำคัญเลยที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือ relax ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเมื่อเกิดความกังวลขึ้นมาแล้ว พยายามตามทันแล้วก็ลองแบบ เฮ้ย ฉันเชื่อใจในจักรวาลนะจักรวาลจะมอบสิ่งดีๆมาให้ฉัน จักรวาลจะมอบเงินที่มากพอให้ฉันได้มีความสุข คือใส่ใส่ความรู้สึกหรือใส่ความเชื่อแบบไหนก็ได้ที่ดึงคุณกลับมาสู่ความสบายใจเป็น state ของความสบายใจอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีการผจญภัยนะครับไพ่ The Fool ขึ้นมามันคือการค้นพบ มันคือการเรียนรู้ มันคือการออกไปเติบโตสู่สิ่งใหม่ ผมรู้สึกว่าไพ่ดาบที่ขึ้นมาที่มันเป็นความทุกข์ที่มันเป็นปัญหาไพ่เงินที่มันดูติดขัดหรืออะไรแบบเนี้ย มันมีสัญญาณดีๆของสิบเหรียญรอคุณอยู่นะ ดังนั้น ไม่ว่าคุณเจอการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นความทุกข์หรืออะไรก็ตาม อยากให้คุณมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่า ในช่วงเวลาของการติดขัด ในช่วงเวลาของความยากลำบาก จักรวาลกำลังทดสอบความไว้วางใจในตัวคุณอยู่ว่าจะเชื่อได้ไหมในกระบวนการที่จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาหาคุณนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ